cx-30 นะครับ คันนี้เลขไมล์แค่หมื่นเดียวสภาพใหม่มากๆนะครับ อันนี้เป็นสี Sonic Silver นะครับ เป็นสี บรอนซ์เงินนะครับ ต้องบอกสีสวยมากเลยนะ ตัวจริง ต้องบอกว่าตัวนี้สีดูแลรักษาง่ายนะ สวยหรูดูภูมิฐานมากเลยนะตัวนี้ และที่สำคัญตัวนี้รถใหม่ เก้าแสน ทุกวันนี้ผ่อนเหลือแค่ เก้าพัน นะ กับเลขไมล์แค่หมื่นเดียว อันนี้กับ cx-30 ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นตัว สองจุดศูนย์ C นะสำหรับตัว C เนี่ยโดนตัดออปชันออกไปเยอะนะครับ หรือเทียบตัวปัจจุบันเนี่ยเขาใช้ชื่อว่า Prime นะครับ อันนี้สำหรับตัวใหม่เนี่ยที่ใช้ว่า cx-30 Essential ที่แปลว่าจำเป็นเนี่ยจำเป็นแค่บางตัวนะออปชันหลาย ๆ อันโดนตัดออกไป แต่ตัวนี้ยังมีให้ครบอยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เลขไมล์หมื่นเดียวด้วยมือเดียวเข้าศูนย์ตลอดประวัติครบนะครับ เป็นรถสวยเลขไมล์แท้นะ เราตรวจสอบให้ก่อนซื้อเข้าทุกคันนะ รวมทั้งเรื่องตัวบอดี้รถรถสวย ต้องบอกสภาพคันนี้ใหม่ ๆ เลยนะ แค่เลขไมล์แค่หมื่นโลนะกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ C หรือเทียบปัจจุบันคือ สองจุดศูนย์ Prime นะครับสำหรับตัว Essential ที่ออปชันโดนตัดออกเยอะๆนะ ตัวเริ่มต้นเนี่ยมันก็โดนตัดออกนะเรื่อง cruise control และความเร็วนะขับทางไกลนี่ตัวใหม่ไม่มีนะอันนั้นอาจจะได้ใหม่แต่ยังได้ออปชันครบครันนะแล้วอันนี้เรียกว่าน้องๆป้ายแดงนะแล้วประหยัดไปเยอะนะลดไปกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์รถใหม่ เก้าแสน อันนี้ลดไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะถ้าคำนวณกันเป็นเปอร์เซ็นต์เรียกว่าคุ้มแน่นอนนะตัวนี้แล้ววิ่งน้อยด้วยนะสภาพใหม่ๆเลยนะผ่อนแค่ เก้าพัน จัดได้เต็มด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็มีพวงมาลัยฟังก์ชันคำสั่งเสียงให้ครบปกตินะ แล้วก็นี่ได้ตัวเบาะปรับไฟฟ้า Lumbar Memory Seat มีให้ครบนะครับ รองรับ Apple CarPlay แล้วเรียบร้อย เบรกมือไฟฟ้า Auto Hold มีให้ เรียกว่าออปชันครบครันเพียงพอนะครับตัวนี้ แล้วก็จอ Head Up Display นะ เรียกว่าเห็นเลขความเร็วตอนขับรถ เรียกว่าสะดวกสบายครบครัน หรืออยากได้ออปชันครบหน่อยไปตัว SP นะ เราก็มีกันให้เลือกหลายรุ่นหลายคันหลายสีนะครับ ขยับผ่อนงบอีกนิดนึง อันนี้ผ่อน เก้าพัน คันพวกนั้นจะผ่อนเริ่มต้นประมาณหมื่นหมื่นหนึ่งนะครับ มีหลายรุ่นหลายสี ทั้งตัวธรรมดา SP แล้วก็ตัวรุ่นพิเศษร้อยปี Carbon Edition มีให้ครบหมดเลย อ่ะ ตัวนี้ก็เรียกว่าราคาย่อมเยาที่สุดนะ ดูแลรักษาง่ายด้วยเป็นสี Sonic Silver ตัวนี้สวยเลย ผมว่ามันสวยจริงๆนะ สีเงิน สีบรอนซ์เงิน สวยหรู ไม่ดูแก่นะ เรียกว่าดูทันสมัยนะ ดูแลรักษาง่าย ผมชอบนะ เรียกว่าสวยดูแลรักษาง่ายจริงๆนะ ก็ไม่ต้องล้าง เรียกว่า maintenance น้อยกว่ารถสีดำนะ สีขาวมันเลอะบางทีก็เป็นคราบแบบน้ำฝน ถ้าเห็นหลักๆ เวลาตอนฝนตกนะ ก็จะเรียกว่าดูออกเลย อ่ะ นี่นะครับ headroom ประมาณนี้ legroom ประมาณนี้ ไม่เกิน ร้อยเจ็ดสิบห้า นั่งได้สบายแน่นอน ผมสูง ร้อยเจ็ดสิบ นะ โดยประมาณจะได้เห็นภาพกันนะครับ ก็เรียกว่ากว้างนั่งสบายนะ และช่วงนี้ ช่วงนี้เขาบอกกันว่าตัวนี้ขับดีขับนุ่มนะ ผมเห็นเขาคุยกันก็เนี่ยจริงๆ ขับดีขับนุ่ม แล้วเรามีให้เลือกเยอะด้วย ราคาเหลือ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเรียบร้อย เรียกว่าคุ้มค่ามากๆ และตัวนี้วิ่งแค่หมื่นกว่าโลอ่ะ เรียกว่าหายากนะสภาพแบบนี้ อืม นี่ไฟท้าย แอล อี ดี มีให้อยู่ อ่ะอันนี้อาจจะไม่ได้ฝาท้ายไฟฟ้าแบบเขานะแต่ก็ผ่อนงบลงมาหน่อยนะได้สภาพใหม่ๆวิ่งน้อยแบบนี้นะ อ่ะอันนี้นี่ดู สปอตสวยเดิมฝาเดิมแบบนี้เลยสวย clean clean อันนี้ต้องดูนานๆนะดูนานๆแล้วมีเสน่ห์นะแบบ มันวิบวับวิบวับอ่ะอืม อ่ะอันนี้อุปกรณ์มีให้ครบแบบนี้นะครับ sealer ซิลิโคนข้างล่างอ่ะอ่ะสวยเดิมแบบนี้นะครับ อ่ะซิลิโคน หรือ sealer เดิมโรงงานแบบนี้นะครับ ก็ไซส์นี้กำลังดีนะไซส์กลางๆหรืออยากได้ใหญ่กว่านี้ไป CX-5 นะครับหรือใหญ่สุดเลย CX-8 เราก็มีนะสำหรับตัวห้าที่นั่ง CX-5 สำหรับตัวเจ็ดที่นั่ง CX-8 นะครับ หรือตัวใหม่เลย CX-8 เราก็มีเช่นเดียวกันนะครับเรามีกันหลายรุ่นหลายคันนะครับสำหรับตัว Mazda จะซื้อจะขายจะเทรดเรารับซื้อรับขายรับเทรดหมดเลยนะครับ อ่ะ ตัวนี้ ฝาสติกเกอร์เดิมแบบนี้คันเดิม body เดิม cleaning สปาให้ครบหมดแล้วรถสวยกริบแบบนี้เลย สวยจริงๆไม่ได้เตรียมนะครับ เปิดมาแบบนี้เป็นอย่างนี้ทุกคันนะครับผมมั่นใจได้เลยนะได้เกรดเต็มจากการตรวจรถ เหลือ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถใหม่ เก้าแสน ลดไปกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเรียบร้อยคำนวณตัวเลขมาตัวนี้คุ้มมากๆเลขไมล์หมื่นเดียวออปชั่นยังไม่โดนตัดตัว cruise control และความเร็วก็มีให้รองรับ Apple CarPlay แล้วเรียบร้อยผ่อน เก้าพัน สบายๆตัวนี้ตอบโจทย์เลยรถใหม่ เก้าแสน ผ่อนเหลือ เก้าพัน คุ้มค่าตัวนี้สีสวย Sonic Silver อ่ะ เช็ค body ให้นะครับอันนี้เปิด โครงสร้างหลัก body เดิมแบบนี้เปิดให้เห็นเห็นได้เลยเปิดให้ได้ได้ดูทุกคันได้เลยนะ อ่ะ นี่ สวยเดิมนะครับถ้าอยากได้วิ่งน้อยแบบนี้ เอส พี ก็ราคาอาจจะต้องบวกอีกสักแสนหนึ่ง ตัวนี้ ผ่อนสบายๆอันนั้นอาจจะผ่อนประมาณหมื่นหนึ่งอันนี้อยู่ที่งบนะครับว่าอยากได้ประมาณไหนนะเราก็มีตั้งแต่ตัวเลนส์วิ่งเยอะวิ่งน้อยมีให้ครบหมดเลยนะเราก็ cover หมดเลยแล้วสีเราก็มีให้เยอะนะเรามีอ่ะอันนี้สวยเดิมมันจะเหมือนฝั่งนู้นนะครับ อ่ะขายของกันต่อเราก็มีสีเยอะมากเลยเนาะเรามีเท่าไหร่ เทานมเทาดำสีดำสีขาว สีแดงไปแล้วสีสีเงิน เฮ้ยเฮ้ยงั้นเราก็สะสมครบแล้วดิ เขาเรียกว่าอะไรนะ Infinity Stone ป่ะ ครบแล้ว แต่เราไม่มีโอกาสมาได้ถ่ายรวมกัน มันได้ไปก่อน โอเค นี่ รถสวยเดิม body เดิมแบบนี้นะครับ โอเคสำหรับตัวนี้ก็เรียกว่าน่าใช้นะ แล้วก็ออปชันยังไม่โดนตัดตัว cruise control และความเร็วครับ ทางไกลก็มีแล้ว เรียกว่าอยากได้ใหม่ๆ หน่อยตัวนี้ตอบโจทย์นะ เรียกว่าราคาดีด้วยราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทผ่อน เก้าพัน MAZDA เรามีกันหลายรุ่นหลายคันนะครับ ตั้งแต่ MAZDA สอง MAZDA สาม CX สาม ซี เอ็กซ์ สามสิบ CX ห้า CX แปด รับซื้อรับขายรับเทรดหมดเลยนะครับผมซื้อจริงตัวจริงโดยตรงเลยนะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยครับ ดูแลให้